กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ กับช่วงนี้โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก นะคะ รอบชิงแชมป์ of the Champ ซึ่งเป็นรอบไขว้นะคะ ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เพื่อจะไปชิงแชมป์ of the Champ นะคะ ซึ่งโรงเรียนนะคะที่เป็นคู่สุดท้ายนะคะนั่นคือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่มีการแข่งขันใด
ครับผม
ๆ ทั้งสิ้น
แชมป์ฤดูฝน
<laughs> ค่ะ
กับรองแชมป์ฤดูหนาวเขาไม่แข่งขันกัน
เขาไม่แข่งขันกันค่ะ เพราะว่าโรงเรียนบึงกาฬนะคะ เขามีปัญหาบางประการค่ะ
มีเหตุจำเป็นจริงๆเลยครับเป็นเหตุผลของทางโรงเรียนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เทพมิตรศึกษานี่ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ลอยลำเข้าไปเลย เพราะว่าเนื่องจาก
เข้ารอบไปเลย
บึงกาฬสละสิทธิ์เอาละค่ะโน้ตค่ะถึงวันนี้นะคะ เราไม่มีการแข่งขัน แต่ว่าโรงเรียนเทพมิตรศึกษาเขาก็มีโชว์ดีๆมาฝากเราเหมือนกันไปดูเบื้องหลังกันดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าน้องๆเขาจะเตรียมอะไรมาฝากคุณผู้ชมกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ เอ่อเป็นอาจารย์จากโรงเรียนเทพนิศึกษานะครับก็วันนี้ก็ได้พาน้องๆจากโรงเรียนเทพนิศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับมาทำการแสดงแล้วก็มาอัดเทปรายการโทรทัศน์วันนี้ครับรู้สึกดีใจมากครับ วันนี้นะครับก็จะมีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะครับเพลงช้านี่ก็เป็นเพลงเอกลักษณ์ไทยนะครับก็บ่งบอกถึงความเป็นไทยนะครับแล้วก็ส่วนเพลงเอ่อเร็วนะครับก็เป็นเพลงต้องใช้สองมือของก๊อตจักรพันธ์อับคอนบุรีธีรโชตินะครับซึ่งเป็นเพลงบอกให้พี่น้องทั้งสี่ภาคนะครับในการแสดงครั้งนี้นะครับ present ถึงสี่ภาคของ ให้เรารู้จักรักสามัคคีกันแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเราก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะครับเราก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ
ค่ะก็ฝากถึง แฟนๆนะคะ โรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะในรอบ Champ of the Champ นะคะพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ขอฝากแฟนๆทางรายการทุกท่านครับช่วยเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราที่ไม่ศึกษาสู้ไม่สู้
ถึงแม้จะได้เข้ารอบชิงโดยไม่ต้องแข่งขันแต่ก็ยังมาทำการแสดงให้ผู้ชมได้ชมกันถือว่ามีสปิริตมากเลยนะ
กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest วันนี้กองเชียร์น่ารักคึกคักมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก นะคะ รอบชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ เป็นรอบไขว้นะคะ ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเพื่อเข้าชิงแชมป์ค่ะ
ไปนอนคอยแล้วนะคะสองโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกนะคะ
ฟ้าลุ่ม อิราวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสง แวววาว เด่นอัคราวสว่างสวัย เสียงคลื่น ราวฤดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แต่ฉันไหนข้าเศร้าวิญญาณ
แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งได้ไปนะคะโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พี่จากไกล ไปตั้งนานลง รอวัน คอยพี่นั้นคืนทุ่ง หลงเพลินเมืองกรุง หลงความรุ่งเรือง เมืองฟ้า อำไพ ไปหลงสิ่งยวนเย้า ลืมรักเก่าเอาไว้ทิ้งหน้าทิ้งไร หนีไกลไม่ย้อน รอ ลืมสาวน้อยชาวนา
แต่วันนี้ค่ะปกติแล้วนะคะจะต้องเป็นการแข่งขันนะคะ ระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะกับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
ไม่มีการแข่งขันค่ะ
เพราะว่าทั้งสองโรงเรียนหาไก่ไม่ได้
อ้าว
ไม่ใช่โอ้
ต้มไปเปื่อยซดอะไรโอเคผมก็สาดไปเรื่อยๆให้น้ำกระจายเล่นครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬนะคะมี
ค่ะ
ปัญหาบางประการนะคะทำให้มาแข่งขันไม่ได้นะคะจึงขอสละสิทธิ์ไป
ค่ะ สละสิทธิ์ไปฉะนั้นวันนี้นะคะโรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็
ค่ะ
ผ่านเข้ารอบไปเลย
ค่ะ
ถึงว่าวันนี้แปลกใจเหรอทำไมกรรมการไม่มาสามคนเลยอ่ะแล้ววันนี้จะไม่มีการ
มีค่ะแต่ว่าเรายังมีบทเพลงสนุกสนานมามอบให้
ใครคะ
นะคะเพราะว่าโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเยี่ยมมากๆ
ค่ะ
เอา
เตรียมนะคะบทเพลงมาฝากเราพร้อมโชว์สวยๆงามๆและสนุกสนาน
เอางั้นก็ต้องไปฟังกันแล้วคุณผู้ชมว่าเขาผ่านเข้ารอบไปแบบโชคดีขนาดนี้ฝีมือเขายังมีอยู่หรือเปล่า
อ่า ค่ะ อ่าค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงต้องใช้สองมือค่ะ
นี่
จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ
ไม่ว่าจะดำจะขาวจะสั้นจะยาวเราก็ไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเตี้ยจะสูงอยู่คนละมุงมันก็ไม่สำคัญ หนังดีต้องมีหลายอารมณ์ มันถึงจะกลมกล่อมกันไป แต่ถ้าเป็นหนังไทยยังไงยังไงลงท้ายต้องรักกัน
จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ ก็อย่างกับผัดเปรี้ยวหวานน้ำส้มน้ำตาลมันก็ต่างสัมพันธ์จะหล่อจะงามจะสวยจะแขกจะมวยก็รวมด้วยช่วยกันลูกตะกร้อมันต้องขัดกัน ไม่งั้นมันก็ไม่กลม ต่างที่รสนิยมที่คุณกับผมก็ชาตินิยมเหมือนกัน ด้วยรักและความผูกพัน อีสานใต้กลางออกเหนือจะหนุ่มนาข้าวจะสาวนาเกลือก็รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน
มันต้องใช้สองมือ
จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกันมันต้องใช้สองมือ ถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
โอ้โห
สบายเลยเต็มที่ไม่ต้องเกรง
ใช่เต้นกันแบบว่าเต็มที่
เชิญเลยครับสองหนุ่มครับคู่หูดูโอ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
แดนบีมหรือเปล่า
อันนี้ลูกเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
ครับ ไม่ต้องห่วงว่าครูเทียมจะมาดุจะมาเดอะ
วีดวาดว้าว
เต็ม
ก็ได้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ
ไม่คืนในทิศ
ให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุริยาแพงกัญญาครับชื่อว่าน้องสองครับ
ค่ะ
น้องสอง
สวัสดีครับผมนายธนพัฒน์ภคเทพบำรุงครับน้องเจมส์ครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับผม
อ๋อนึกว่าคนนั้นชื่อน้องมือคนนี้ชื่อน้องสองเห็นเพลงว่าสองมือ
สองมือไม่เกี่ยว
เป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวถามหน่อยเพลงเมื่อสักครู่นี้เพลงใครคะ
เพลงของก๊อตจักรพันธ์ครับ
ผม
ค่ะแต่ปกติแล้วโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจะไม่เอานักร้องชายมามาร้องประกวดหรือเปล่าคะ
อันนี้คือรอบไม่ปกติค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นรอบมาโชว์
รอบพิเศษ
พิเศษ
ก็เลยต้องเอามาโชว์สองคนเลย
ปกติมีหนึ่งอันนี้มาสองเลย
ทีแรกผมงงนึกเอ๊ะนี่ถึงเวลาเหรอชิงช้ามาโชว์แล้วเหรอไม่ใช่สักหน่อย
เป็นใครมาจากไหนคะทำไมมาร้องเพลงได้
เออพูดมาสิอ้วนมึงเป็นใคร
ก็
ยัง
รอบแรกนะครับก็
อย่างอ้วนเนี่ยเราจะเคยเห็นบ้าง
ก็คุ้นคุ้นหน้ากันนะครับ
อ่า
ก็อยู่หลังฉาก แต่ก็เป็นนักร้องประจำวงทั้งสองคนครับ ก็เลยว่ารอบนี้ก็จัดเต็มมาทั้งวงเลยโชว์กันทั้งวงเลยครับ
อ๋อแต่ก่อนสองคนนี้ทำฉาก
อืม ค่ะเป็นคอนวอยพูดง่ายๆหรูๆหน่อย
เออเลิศ
อ่าภาษาอังกฤษเนี่ยคอนวอย
เออแต่ว่าทำไมวันนี้ถึงเลือกเพลงนี้มาคะ
ก็วงของเราก็ได้โชว์เครื่องดนตรี แล้วก็แดนเซอร์นักร้องทุกคนก็ได้แสดงศักยภาพเต็มที่กับเพลงนี้ครับ
โอ้จริงมีรำสี่พงสี่ภาคด้วย
โอ้เออสี่ภาคพอมาเหนือเนี่ยเป็นดนตรีบรรเลงมา
ถามเลยค่ะ เหนือ
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของกระฟอน
อ๋อ
แล้วพอมาอีสานมีอะไรนะเอ้ยดีดไหเออ
ดีดไหดีดไหค่ะมีต้องมีใต้กลางครบเลย
เออ ให้น้องเจมส์พูดมั่ง
อ่ะคุณเจมส์พูดบ้าง
น้องเจมส์น้องสองพูดเยอะแล้วพูดกลาง
ครัว
ขอกำลังใจเลย
ก็ได้ลูก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแฟนรายการชิงช้าสวรรค์ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคน แล้วก็ทีมงานทางโรงเรียนเทพมิตรศึกษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าขอบคุณ
อ่
ผม
ค่ะ
า
ครับเดินพักผ่อนด้านหลังครับ
ขอบคุณน้องทั้งสองคน
พักผ่อนเลยจ้ะ
บอกว่าถ้าหากเป็นปกติแล้วมีการแข่งขันก็คือผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนแต่ตอนนี้จะพูดว่ายังเหลืออีกหนึ่งเพลงค่ะอ่
แหม
ค่ะจากเทพพมิตรศึกษาเหมือนกัน
า
โชว์สองเพลงเลย
ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะโปรดติดตามช่วงต่อไปนะคะตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคกับ
<laughs> ค่ะ
น้อมน้องพอ
น้องน้องพอ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก ค่ะ รอบชิงแชมป์ of the Champ นะคะเป็นรอบไขว้ค่ะค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเพื่อเข้ารอบชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปกติแล้วค่ะจะต้องมีการแข่งขันนะคะระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะกับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ
และเมื่อช่วงที่แล้วนะคะได้แจ้งให้ทราบไปแล้วค่ะว่าโรงเรียนบึงกาฬมีเหตุผลบางประการนะคะทำให้ต้องสละสิทธิ์ค่ะในครั้งนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังมีบทเพลงสนุกสนานนะคะซึ่งผ่านไปแล้วนะคะเมื่อช่วงที่แล้วมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันและช่วงนี้ค่ะเป็นบทเพลงหวานๆซึ้งๆที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษานะคะเขามามอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่มัวช้าเลยค่ะน้องจุ๋ยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงเอกลักษณ์ไทยค่ะ
เอกลักษณ์ของไทยใครเยือนบ้าน
รอยยิ้มหวานแย้มยิ้มพิมพ์สดใส
มือประนมก้มไหว้จากดวงใจ
คือนิสัยแบบอย่างไทยน้ำใจงาม
ศิลปะวัฒนธรรมงามอ่อนช้อย
มาเรียงร้อยบนแผ่นดินถิ่นสยาม
และศูนย์รวมดวงใจไทยทุกนาม บารมีคุ้มสยามความเป็นไทย
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้า เหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูง กว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมประนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้า ประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทางธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทางธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
น่ารักจริงๆ แม่ดูแล้วชื่นใจนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้
อ่านัก
ยืนยืน
ถือว่าเป็นชุดเล็กยังไม่ค่อยชำนาญเวทีเท่าไหร่
ร้องค่ะ อ่า
ค่ะน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
แต่ว่า สวยสดงดงามจริงๆเลยอ่ะ
ยังยัง
ค่ะ
เปลี่ยนไมค์หน่อยลูก
ได้ค่ะอ่า
นักร้องก็สวยกว่าเก่า
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่า ร้องดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิชยายอดแซงค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเต้นค่ะตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะเป็นแชมป์ฤดูแรกของเราเลยนะคะ
ครับ
น้องเต้นคะตอนที่เราได้แชมป์ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็
ผลตอบรับกระแสที่จังหวัดของเรา
ค่ะก็หลังจากที่ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูฝนไปนะคะก็มีคนติดตามมากขึ้นค่ะจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะใน Facebook ต่างๆก็รู้สึกว่ามีแฟนคลับจากโรงเรียนเรามากขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วทำไมถึงวันนี้ถึงเลือกเพลงเอกลักษณ์ไทยมามาโชว์คะ
ค่ะที่เลือกเพลงเอกลักษณ์ไทยนะคะเพราะว่าอยากจะส่งเสริมวัฒนธรรมของความเป็นไทยด้วยนะคะแล้วก็อยากจะโชว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโขนนะคะแล้วก็รำไทยอยากให้เพื่อนๆมีส่วนร่วมอะค่ะ
อื
อืมวันนี้ก็เลยขนกันมาเต็มเต็มที่เลย
ม และที่เห็นนี่แดนเซอร์นี่นะคะเมื่อสักครู่นะคะที่เพลงสนุกสนานไปนี่สองมืออะไรนะ
ค่ะ
ครับผม
เรามีสองมือสองมือสักอย่าง
ใช้สองมือ
ต้องใช้สองมือค่ะ
ใช้สองมือนะคะ นั่นก็คือเป็นแดนเซอร์ชุดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแดนเซอร์อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะชุดนี้จะรู้สึก
อันนี้เป็นน้องใหม่ไหมคะน้องเต้น
น้องใหม่ด้วยหน้าตาจิ้มลิ้มเลยไม่ค่อยเห็นหน้า
ค่ะตัวเล็กๆน้อยๆกันนะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นน้องนะคะฝาแฝดก็เพิ่งอยู่ชั้นม หนึ่งค่ะ
คนไหนแฝดกัน
นี่นี่
นี่
ไหนไปยืนข้างหน้าสิ
อ๋ออยู่มหนึ่งอะลูกน่ารักจริงๆเลยดูดิ
นี่ค่ะ
โอ้โห
อ่า
ตกน้ำไม่จมเลยคู่เนี้ย
<laughs>
แฝดจริงๆชื่นใจ
เออ เอาโอเค
เออ
เออ
ยังมีตื่นเต้นนะเต้นเรายังรู้สึกว่ากึกกึกกักหน่อย
น่ารัก มหนึ่งเองพี่
อ่
ม
ส้ม
า
หนึ่ง
เพิ่ง
หนึ่งเองนะคะ
อ่า
เพิ่งเข้าวงได้ไม่ไม่นานแน่ๆ
เก่งค่ะ ค่ะ
อ่า
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ค่ะแต่ว่าแฟนๆแฟนๆยังไม่หายคิดถึงน้องเต้น
น้องเต้นน้องเต้นเออ โอ้หายไปนาน
นะเพราะว่าก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายแล้วเป็นฤดูที่หายไปนานนะคะ
ฤดูแรกเลยได้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยอยากให้น้องเต้นเนี่ยร้องเพลงให้ฟังแบบสดๆจะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า
เตรียมเพลงอะไรมาวันนี้
ลองเลยค่ะ
เพลงช้ำกว่าเดิมค่ะ
อ่า
ช้ำกว่าเดิม
อืมแคทริยา
อ๋อแคทริยามลศรีอ่ะ
อ่ะปรบมือค่ะ
อ่ะปรบมือ
หน้าด้านมางาน แต่งงานเธอ อยากจะเจอผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอ จะตีหน้าไหน โรคเหมือนจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่หน
โอ้โห
โอ้ สมกับที่คิดถึงเลย
พอขึ้นหน้าด้านเนี่ยหืม
อืมด้านจริงๆเลยอ่ะ
ครับผม
ชอบเลยอ่ะ
เพลงเนี้ยผมชอบท่อนที่สาม
อ่ะ
คือท่อนฮุกขอล็อกล็อกท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
ท่องฮุกท่องฮุกท่องฮุก
ได้ไหมลูก ท่อนที่สามท่อนที่สามนี่ฟังแล้ว หน้าด้านจริงๆลองลอง
อ่ะ
ดัน มาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบาน แทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสาร ผ่านมองมัว
โอ้โห
สุดยอด
แสดงว่า
ทรมานจริงๆ
แสดงว่า หลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยมีการฝึกปรืออยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวถามน้องเต้นไปฝึกอะไรเพิ่มเติมมาบ้างคะ
สม
ค่ะกว่าจะมาถึงรอบนี้
อืม
ค่ะก็หลังจากที่ห่างหายจากรายการชิงช้าสวรรค์นะคะก็พวกเราก็มีการประกวดตามเวทีนอกอะค่ะต่างๆแล้วก็มีการออกงานนะคะแล้วก็มีการฝึกฝนน้องๆเป็นพี่ฝึกน้องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อเรียกได้ว่าไปหา
ส่วนตัว
อ๋อ
ประสบการณ์ข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวน้องเต้นเองไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมา
ก็มีคุณครูนะคะคุณครูท่านเดิมค่ะก็ช่วยฝึกสอนนะคะในเพลงต่างๆลูกเอื้อนลูกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาละค่ะ
อืม
ทั้งสองโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะน้องเต้นโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกเขาก็มาแบบว่า
น้องโก้น่ะปักใต้ปักใต้
ผู้ชนะสิบทิศนะคะแล้วก็โรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมา
น้องน้ำ
อันนี้เขาเป็นเจ้าแม่เพลงหวาน
อืม
ได้เห็นผลงานของทั้งสองทั้งสองคนแล้วน้องเต้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับโรงเรียนเทศบาลห้านี่ก็เป็นสายเลือดเดียวกันนะคะก็เป็นภาคใต้เหมือนกันก็กับโก้นะคะก็เคยเจอกันนะคะตามเวทีนอกเหมือนกันค่ะก็
อ๋อ
โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ฝีมือนี่สุดยอดเลยนะคะ
หมายหมายถึงว่าภาคใต้เนี่ยจะลงอีสานโรงเรียนเดียวว่างั้นเถอะ
ผนึกกำลังว่านั้นเถอะ
ไม่ใช่ ค่ะก็ ค่ะก็
แทนที่จะห้ามดันยุ
เออ
รอบ
เฉยๆ
ไม่ใช่
คือคือรอบนี้ไม่มีใครลุงใครหรอกคะพี่โน้ตขาเพราะ
หนูก็บอกหนูจะ หนูจะถามให้น้องเขา
อ่าฮะ
ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมาถึงรอบนี้แล้วเนี่ย
ปฏิเสธไง ค่ะ
ครับ
ก็คือใฝ่ฝันอยากเป็น champ of the champ ทั้งนั้นนะคะพี่
คือจริงๆคุณผู้ชมครับในรอบไขว้มันเหลือสามโรงเรียนแล้วทั้งสามโรงเรียนต้องพบกันหมดไง
ค่ะ
อืม
อ่าใครดีใครอยู่
ถูกต้องค่ะ
อ่าครับผม
แต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันนะคะมาอยู่ในเวทีแห่งนี้แต่ทีเด็ดของรอบ
ใช่แล้วค่ะ
Champ of the Champ เต้นแบบว่าแอบเผยหน่อยได้ไหม
อ่า
ไม่ได้
บ่ได้ บ่ได้ค่ะ
อ้าว ทำไมเป็นอีสานแล้ว
พันนี้ต้องแลเองค่ะพันนี้ต้องแลเอาเองเลยนะบอกไม่ได้เลย
ผมรู้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเต้นขอกำลังใจค่ะในรอบ
เฮ้ย ค่ะ
Champ of the Champ ค่ะ
ค่ะน้องเต้นนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะโรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็ต้องขอกำลังใจนะคะจากกองเชียร์แฟนคลับแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรายการชิงช้าสวรรค์นะคะแล้วก็ช่วยส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะให้พวกเราได้เป็น Champ of the Champ นะคะขอบคุณ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
า
ค่ะ
เอาละค่ะและวันนี้นะคะโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะรับทุนการศึกษา
ขอบคุณค่ะ
สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันซ้อมใหม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ และสำหรับพิธีกรทั้งสามคนนะคะวันนี้โรงเรียนบึงการไม่มานะคะเราสามคนก็จะได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท
<laughs> แบ่งกัน
จาก จากใครดีคะ
จากใครดีแต่ที่แน่ๆสามโรงเรียนเข้าไปแล้วนะครับโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกจากสงขลา
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
และนี่ล่าสุดโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ค่ะ
ชิงแชมป์นะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะกติกาก็มีการแข่งเพลงช้าและเพลงเร็วค่ะสตาร์ทสัปดาห์หน้านะคะก็เริ่มจากเพลงช้าค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าน้องๆนะคะจะต้องโชว์ทีเด็ดให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนติดตามชมในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะทุกวันเสาร์ทางโมโนนายทีวีวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ